ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับเอามือในพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่สมหวังนะครับเนาะ ก็หลุดไปหลายค่ายครับ FC หลุดเบิด เขาแต่เลขวิ่งแรกก็มี ส่วนจับคูณบ่เขาจัก อาจารย์เนาะครับ FC เนาะก็ธรรมดาครับ FC ได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ ครับกราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพร
ตาม เด็กตัว
มาตาม
มาตามเลขลาวพัฒนาสิ
เล่านี่
ครับ
ครับเป็นจังไดคือเป่าดีแท้
มันคือเบิ่นดีกระเป๋าดีกระดอก
ครับเด็กมันเบิ่น
มันปวดหัวแล้วดินี่ จะมาเบิ่นเลย เฮ็ดจังได๋ก็บ่ถึกแหม
ตามลาวพัฒนา
เบิ่นคักเบิ่นเว้ย
วันศุกร์ที่30 กันยา 2565
ถ้าเบิ่นอีกวันนี้เช้าจักอาทิตย์ก็เด้อเฮา
<laughs> โอ้ยมันก็เบิ่น
บอก FC ว่าหยุดอาทิตย์หนึง เลขเบิ่นโพดมันบ่ถือเฮ็ดบ่ถือดอกว่าซั่น
เฮ็ดเบิ่นดูพอดปู เบิ่นนี่ยังเบิ่นดูกระดอกกระเดียอยู่
บอก FC ว่าหยุดอาทิตย์เดียว ขอเวลาหยุดพักก่อนว่าซั่นมัน คันแม่นนักมวยก็กรอบแล้วแหม
<laughs>
ตีคักโพด หมดกำลัง
มันกำลังใจเฮ็ดบ่ปู เด็กมีแต่เบิ่น
บ่มีแต่ของปู่ดอกของค่ายอื่นก็บ่เข้าคือกันนะปู่ <laughs> หลุดเบิด
<laughs> ค่ายอื่นก็รูดหมดปู
บ่แล้วมันเบิ่นคักโพดเนาะมันก็เข้ายากคือว่า
เออ
ครับเด็กเบิ่นมันเข้ายากครับ
สิจับเลขเบิ่นให้จักเทื่ออยู่ดอกลองเบิ่ง
<laughs>
มันสิเข้าบ่ ที่30
ว่ามันออก22ผมก็จับให้33ออก22โอ้ย
เอามือก่อนนี่แหม เด็กห้าน้อยแม่ มือมันไปจั่งใดเขียน11ให้เขาออกอีหลีแหม เงิดเป็นตาเงิดคือหยัง
ยาไม่อีกนะ
6 8เลขตั้งหลักเลขเคียง บนล่าง
ช่องทางล่าง
แล้วคู่0 1 3 5 7 8 9เลขเคียง จับคู่
ฝนของเฮามันบ่เข้าเด้
38
เลขติดเลขวิ่น0 1 3 5
3
มันไปแล้วมันสิขึ้นไปสุโขทัย
7 8 9
1
หรอกเพราะว่า มันเข้าภาคกลางแล้วขึ้นไปสุโขทัย
0 1
โอ้
3 0
FC ฟังเล่าวของผมหลายหลายปู
4
ครับหลายหลาย
บ่มาหรอกมันออกไปแล้ว
ขอบคุณหลายๆพี่น้องฟังเล่าวเฮาที่เบิ่งเพชรพารวย
มันข่าวล่าสุดเขาว่าเข้าฮอดภาคกลางนั่นสิขึ้นไปสุโขทัย
เบิ่งพ่อแต้มนำแด่ล่ะ
<laughs>
ว่า
ขอบ
เบิ่งพ่อแต้มพา
มันเข้า
คุณเนาะครับเนาะ
รวยนำเนี่ย
เพิ่นรู้จักผู้เพิ่นรู้จัก
ครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นหาง
ผู้สมดีว่าเพิ่นว่า
ครับ
มันยัง
ฮู้อยู่ครับ
เออ
ย่อยลงมาอยู่
คันแม่นภาษาเพิ่นก็ว่าขอบใจเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้ก็ช่วงบ่ายนี่มันก็สิปกคลุมทั่วทุกภาคว่าซั่น
35
กี่ป่าไหม กี่ป่าฝนไหม แต่ว่าไอ้โตมันเนี่ยมันไปฮอดไกลแล้ว
7 5
แต่ว่าบ้านเพิ่นขายแต่เลขบนนี่ปู่
4
เพิ่นว่าบ้านเพิ่นเลขล่างบ่ขาย
เฮาบ่เอาล่างให้เพิ่นจักเป็นหยัง
<laughs> บ่
บ้านเฮาเพิ่นเล่นนี่นะ
พายุหยังกับพายุโนมิโล
บ้านเฮาเล่นอยู่ครับบ้านเฮาเล่นบนบวกล่างอยู่ครับ แต่ว่าบ้านเพิ่นนั่นเจ้า
โนลูไหม
3
มือ
บ่มีลู
เพิ่นว่าขายแต่บนครับบ่มีเลขล่าง
โอโนกับโนกับไม่
3 7 5 9เป็นตาแตกแต่เด้อเลขมื้อนี้เด้อมันมี30นี่ กลุ่มนี่ กลุ่มนี้บ่แตกนี่เงิดเงิดเลขกลุ่มนี้บ่แตกเงิดหลายๆกลุ่มเขียนนี่
38 01 30 35
กลุ่มที่เขียนนี่
75 37 59
3ตัว
85 59นี่คือบ่เห็นออกเที่ยปู่คือบ่เห็นมาเที่ยปู่
เป็นตาแตกก็ยังว่าเรานี่เลขงวดนี้
บ่ตัดผู้ดาวกี่มาหลาย
38
บ่เห็นเลขกัน
ดาวเจ้ายังตัด
ลาวพัฒนาออก59จักเที่ย
ฮะอืม
งวดนี้ละงวดนี้ละ เลขวิ่ง
35 38บน วิ่งรูด
วิ่ง ลูดให้ควนดำแล้วเด้อ งวดนี้
<laughs>
แตกคักๆละงานนี่
ควรดันเลยว่ะปู่
บอกเรื่องที่อาจารย์เพิ่มมาครับ
มัน
3 กับ8ติปู่
แมันรถกระเลียนเลย
ยังเหลียวไว้
มีแต่ได้เหยียบให้หมดมิดจัดเลย
มันหลายคนครับมันขึ้นมันบ่นั่นมันกลับเนี่ย
หลุดเลยหลุดเลยหลุดทั้งสองตัวนี่ละ
บ่ผู้มีรถ
3
รูด
ไถก็บ่เอามา
กับ8นี่บ่ปู่
3 กับ
3กับ
เกตมาหยังให้
8 บ่ให้หลุดตัวเดียว
8 บนล่างก็ได้ ตัวอีหยังกันปูน
รูด
โอ้รูด
ตัวหลุด
เฮ็ดจั่งใดจะเฮ็ดเขาก็ต้องมันเวียกให้
ผมเล่นเลย
กลม 38ตัวเดียวเม็ดเดียว
38
ล่อง
30
30
ครับ
59
หาเก่ามาเทียปู
กัน85นี่ละเที่ยวนี่ละ
อย่าว่าเน้นหาเก่าตัวปูผมไปเห็นมาจักเทีย
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง
<laughs> มายาก
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง
เรียกเล่าไปเลย ถ้า8นี่เดินซ้ายดีคักๆ
8กับ7เนาะ
8กับ7เดินซ้ายดี
แต่ว่าหาเก้า
เพราะป่านสัมปทานไว้เว้ย
หาเก้าไปหาถามลอตเตอรี่ไทยบ่มีเด้อของไทย ตอนนี้ต้องไปเก่งกระดอกกระเดียหาเก้า เลขไทยไว้ นี่ละสิเลขออกเลขเล่า เป็น เทียครั้งแรก ประเดิม วันที่30นี่ละเอ้า มันสอเสียสอง กาตะบกกันลงละ
ซอเสียซอเสีย
ผู้สอสออยู่
3กับ8นี่ซ้ำกันเนาะครับปูเด็กวิ่งนี่
แม่นแม่น
ครับ
บ่เสีย
ครับ
เลข 38
โอ้ปูว่าบ่เสียเขาแท้ว่าปู
แท้งวดนี้บ่เสีย
เขาแท้นี่เขาปูว่าเขาแท้แน่นอน
บ่เสีย
งวดนี้บ่ผิดหวังบ่ปูงวดนี้ปูว่ารับรองว่าบ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อ เลขติดเลขวิ่งก็มี0 1 3 5 7 8 9เนาะพี่น้องเนาะจับคู่บนล่างนะครับเด้อบนล่างตีลังกาน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็มี38 01 30
กันก็สิเอาตั้งแต่เลขเบิ้ลมากินเฮาบ่มีเงินซื้อมาม่า
35 ครับ แม่นอยู่ปู
กับไข่
75 37 59 85
เลขเบิ้ลมาจุมื้อนี่บ่มีเงินซื้อมาม่าแล้วพ่อใหญ่เพชรเลย
ครับ
กับไข่
ครับปูกลมให้ก็คือ38เม็ดเดียวได้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวบนก็5 3 8เนาะครับเนาะวิ่งรูด3กับ8เด้อครับเด้อ3กับ8วิ่งรูดทอๆกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
รูดให้ควนดำไปเลย
โอ้ปูว่าเอาควนดำไปเลยว่าซั่น
3กับ 8
เอาเขียนๆโอ้3กับ8เนี่ยเอาควนดำเลยเด่นปู
ควนดำเลยเหยียบให้เต็มไม้เลย
โอ้แสดงว่าปูมัก3กับ 8คือขี้เดินดีแท้เนาะ3กับ8คือขี้เดินตลอด
เดินคักๆละงาน
เดินคักกันบ่ปู
เดือนดีจุละ3กับ8นี่
แต่ว่าส่วนตัวผมปูตัวนี้ บ่ต้องให้มีมาเลยนี่
เอาแต่เบิ่งว่าออกก็ยาก
บ่ออกจากเที่ย <laughs>
แต่ว่าเลข8กับเลข3เลข7นี่มาคักอีหลีนี่นะ
ครับ ครับแม่นอยู่ครับนี่
ของเรา มาบ่หนีจักเที่ย
ครับ7กับ8นี่ว่านี่ห้วย
กับ 3 นี่
กับ3นี่ ให้ว่าทางเส้นนี้เขา
มีสุรอบทางของเขาเลยทางเดินนั่น
ครับให้ว่าทางเส้นนี้เขาสัมปทานเหรอครับ
สัมปทานของเขาเลย
ครับ พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้นะ
เอา ก็มี
สัมปทาน
ครับเด้อ
แค่นี้เนาะครับปูเนาะ
เขาเลย 387
เอาขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อให้แนวทางลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ
387 385 เส้นทางของเขาเลย
ครับผม ครับ FC อันนี้ลาวพัฒนาของปู่สมหวังเนาะครับเนาะงวดวันศุกร์ที่ 30 กันยายน 65 นี่ครับ FC เลขติดเลขบนล่างของปู่ก็มี 0 มี 1 มี 3 มี 5 มี 7 มี 8 มี 9 นะครับเนาะ ส่วนปู่จับคู่ให้ก็มี 38 01 30 35 75 37 59 85 นะครับเนาะ เลข 3 ตัว 3 ตัวปูมันก็จับให้538นี่ครับ วิ่งลูด 3 กับ 8 เอาให้ควนดำเลยปูมันว่า
เลขมัน เขามันก็บ่ถือแล้ว
<laughs> เอาจับหน้าจอยเบิ่งนะครับ เด้อมักกะจัดคัดกะพานเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขเป็นแชนแนวทาง
แม่นบ่ครู
นะครับ FC เนาะ
แม่นสองรอบ
ครับ
มันไม่ถือเด็ก
เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มกะขออวยพร FC ทุกคนนะครับ
ว่าครับครูขั้นออกเป่านี่รุดหมด
เด้อ
มันนั่น
เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม
อันงวด
มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะขอให้โชคให้ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน
กันไว้
ครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำด้วยนะครับ เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ
ว่าอัน
ครับ
ของ
เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้
บ่เขาได้หรอครู
ขอกราบสวัสดีครับผ
กันไว้ข้อยก็ว่าข้อยก็เบิ่งอยู่ว่ามันมีอยู่
ม
เลข22มันมีของข่อย